สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สามร้อยสามสิบหก ออกจากตระกูลกงอย่างรวดเร็ว เซี่ยฟางมองไปที่ต้นบ๊วยในลานบ้านด้วยความเสียใจมีความทรงจำมากมายติดอยู่กับต้นไม้ต้นนี้แม่ของเธอไม่ได้ทิ้งอะไรไว้มากนักมีเพียงต้นไม้ต้นนี้เท่านั้นที่สามารถนำความทรงจำอันแสนสุขกลับมาให้เธอได้ ต้นไม้ต้นนี้จะรอดไหมเซี่ยฟางถามเฉียวเหมย เธอรู้ว่าเฉียวเหมยเก่งเรื่องต้นไม้มากภายใต้คำแนะนำของเฉียวเหมยกล้วยไหมที่บ้านกำลังบานสะพรั่งในปัจจุบันเมื่ออากาศดีเธอก็จะนำกล้วยไหมมาที่ห้องนั่งเล่นเพื่อชื่นชม ต้นไม้จะรอดแน่นอนค่ะแต่ถ้าเราไม่หยุดไม่ให้น้ำไหลออกมาทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่จะไม่สามารถอยู่รอดได้เฉียวเหมยพูดอย่างช่วยไม่ได้ขณะที่เธอมองดูน้ำพุที่เดือดพล่านอยู่บนพื้น จริงๆแล้วคนพวกนั้นไม่ได้ขุดน้ำบานเมื่อกี้นี้เฉียวเหมยเป็นผู้คลายดินเพื่อหยุดพวกเขาจากการขุดต่ออย่างไรก็ตามเธอไม่ได้คาดหวังว่าน้ำจะไหลออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนน้ำพุ เราทิ้งไว้อีกสองสามวันข้างหน้าอีกไม่กี่วันฝนก็จะตกเซี่ยเจ๋อกล่าว เขาเคยพบกับสถานการณ์เช่นนี้ระหว่างทำภารกิจก่อนหน้านี้และหลังจากนั้นไม่กี่วันมันก็ดีขึ้น ถึงจะเป็นอย่างนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำไหลออกมาต่อไปไม่ได้ลานบ้านกำลังจะถูกทำลายเนื่องจากดินถูกขุดขึ้นมาหมดแล้วเซี่ยเหอกล่าวขณะที่เธอมองไปรอบๆทุกอย่างปกติดีสนามหญ้ามีระบบระบายน้ำหลังจากที่พี่ชายเตรียมการซ่อมแซมลานบ้านแล้ว เราก็จะซ่อมแซมทุกอย่างน้ำจะไม่ไหลเข้าบ้านในขณะนี้เซี่ยเจ๋อกล่าว ขณะที่ทุกคนกำลังคิดถึงต้นบ๊วยในลานบ้านและวิธีระบายน้ำโจฮัวก็เริ่มวิตกกังวลเธอกระซิบว่าเสี่ยวเจ๋อแค่บอกความจริงกับทุกคนคุณเอาสิ่งเหล่านั้นไปไว้ที่ไหนรีบขุดพวกมันออกมาเดี๋ยวนี้เลยพวกเขาจากไปแล้วเพื่อที่เราจะได้ขนพวกมันไป เซี่ยเหอพูดไม่ออกเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้และกลอกตาด้วยความโกรธสมัยก่อนป้าสะใภ้สามไม่ได้โง่ขนาดนั้นทำไมยิ่งแก่ก็ยิ่งโง่ นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาไม่รู้ว่าหัวหน้าส่วนชูทิ้งใครไว้ข้างหลังเพื่อสอดแนมพวกเขาหรือไม่คนที่คอยจับตาดูตระกูลโฉก็ยังไม่จักไปมีดวงตามองอย่างโลภหลายคู่จ้องมาที่ตระกูลเซี่ยแต่โจฮัวดูเหมือนจะลืมเลือนโดยสิ้นเชิงและพร้อมที่จะประกาศความคิดของเธอให้คนทั้งโลกรู้ สวีรานก็โกรธเช่นกันเมื่อได้ยินสิ่งนี้โดยปกติแล้วเธอมักจะแซงทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อโจฮัวพูดแต่โจฮัวยังคงกล้าที่จะพูดเรื่องไร้สาระในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้เธอพยายามจะฆ่าตระกูลเซี่ยหรือยังไง หลิวเฟินฉันจะไปแล้วนะคุณจะกลับกับฉันไหมสวีหรานถาม ไปสิไปกันเถอะหลิวเฟินรีบจับแขนของสวีหรานและออกจากบ้านของเซี่ยเจ๋อ หลิวเฟินก็ยังอยากรู้ว่ามีอะไรฝังอยู่ใต้บ้านหลังเก่าหรือไม่แต่เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะถามคำถามเหล่านั้นเธอรู้ได้ว่ายว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏไปตลอดชีวิตของเธอเธอและเซี่ยเหยามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองและลูกๆของเธอก็สบายดีเช่นกันสิ่งที่เธอต้องการคือให้พวกเขาทุกคนปลอดภัย เซี่ยฟางมองไปที่เซี่ยเจ๋อและพูดอย่างจริงจังว่าทำไมคุณไม่ไปพักที่บ้านของฉันล่ะ เซี่ยเจ๋อส่ายหัวเขารู้ว่าเฉียวเหมยไม่ชอบกงลี่ ดังนั้นเขาจึงต้องเคารพความปรารถนาของเฉียวเหมยเซี่ยเจ๋อมองไปที่เฉียวเหมยแต่เธอไม่ได้พูดอะไร ป้าครับเราจะไม่ไปไหนมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่บ้านแม้ว่าเฉียวเหมยจะมีสุขภาพที่ดีแต่เธอก็ยังคงบอบช้ำทางจิตใจอยู่เล็กน้อยเซี่ยเจ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเหอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าทำไมพวกคุณไม่กลับไปที่บ้านปู่ล่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่เฉียวเหมยจะพักผ่อนและดูแลการตั้งครรภ์ของเธอได้ดีเมื่อมีกงลี่อยู่รอบๆยังไงก็เธอทำไมกงลี่ถึงไม่อยู่ที่นี่เฉียวเหมยถามอย่างสงสัย โดยปกติแล้วกงลี่จะเป็นคนแรกที่รีบไปด้านหน้าเมื่อต้องเจอเรื่องดังกล่าวเธอชอบดูเหตุการณ์ดราม่าเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเซี่ยเหอ เธอยังคงนอนอยู่ที่บ้านแม้แต่พายุฝนฟ้าคะนองหรือแผ่นดินไหวก็สามารถปลุกเธอให้ตื่นไม่ได้เซี่ยเหอพูดอย่างเยาะเย้ย เฉียวเหมยรู้สึกมีอารมณ์เล็กน้อยในทันใดเพื่อให้คนสามารถประพฤติตนเช่นนี้ได้เธอต้องเป็นคนใจดำขนาดไหน พวกเธอควรกลับไปพักที่บ้านปู่ฉันรบกวนคุณป้ามาหลายวันแล้วเมื่อกงลู่มาถึงฉันจะให้เขาพากลี่ออกไปทันทีเซี่ยเหอกอดแขนของเซี่ยฟางและพูดอย่างอ่อนหวานกับเธอ เขาจะมาเมื่อไหร่เซี่ยเจ๋อถาม ในจดหมายของเขาเขาบอกว่าในอีกสองหรือสามวันเซี่ยเหอกล่าว ฉันจะขอให้เขาเร่งความเร็วและเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนเซี่ยเจ๋อกล่าวขณะที่เขามองไปที่เซี่ยเหอ ถ้าเป็นเซี่ยเหอคนเก่าเธออาจจะบอกเซี่ยเจ๋อว่าอย่ารีบเร่งกงลู่เพราะมันเป็นอันตรายและเขาควรบอกให้กงลู่ระมัดระวังและใช้เวลาของเขาตอนนี้เธอแค่อยากจะออกจากตระกูลกงโดยเร็วที่สุด ช่อง Mask Fiction ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดไม่ไป เฉียวเหมยพับแขนเสื้อขึ้นและต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อจัดการกับรากของต้นซากุระเมื่อเซี่ยเจ๋อเห็นสิ่งนี้เขาก็รีบหยุดเธอแล้วพูดว่าแค่บอกผมว่าต้องทำอย่างไรคุณยืนข้างๆแล้วบอกผม ตอนนี้ฝนเริ่มตกอีกครั้งเซี่ยเจ๋อก็เข้าไปในบ้านและหยิบเสื้อกันฝนให้เฉียวเหมยใส่เขากังวลว่าข้อมือของเฉียวเหมยจะเมื่อยถ้าเธอต้องถือร่มเป็นเวลานาน มันยากจริงๆที่จะทำงานแบบนี้ด้วยเสื้อผ้าปัจจุบันของฉันฉันคงต้องพึ่งพาคุณแล้วเฉียวเหมยสั่งสอนเซี่ยเจ๋อถึงวิธีการห่อรากของต้นบ๊วยเพื่อป้องกันไม่ให้เน่าเปื่อยมิฉะนั้นหากถูกทั้งน้ำฝนและน้ำบาดาลท่วมอย่างต่อเนื่องรากจะเน่าจากการแช่น้ำนานเกินไป จริงๆแล้วเธอแค่แสดงเพื่อให้ทุกคนเห็นเท่านั้นแม้ว่าต้นไม้ต้นนี้จะตายเธอก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างไรก็ตามเธอต้องทำให้มันน่าเชื่อถือมิฉะนั้นผู้คนจะสงสัยในตัวเธอ โจหัวนั่งด้านข้างและมองเฉียวเหมยด้วยความดูถูกหญิงสาวคนนี้และยังอายพอที่จะจีบผู้ชายต่อหน้าผู้คนมากมายได้หล่อนไม่ได้ดีเท่าที่เธอมอง หลังจากดูแลต้นบ๊วยแล้วเฉียวเหมยก็ไปเก็บข้าวของในบ้านพวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามาได้ไม่กี่วันและไม่มีสิ่งใดมีค่าติดตัวเลย เธอเก็บเสื้อผ้าสองสามชิ้นสำหรับทั้งคู่และเตรียมพร้อมที่จะจากไปแต่โจหัวยังคงนั่งลงอย่างไม่ขยับเขยื้อน คุณไม่ไปเหรอป้าสะใภ้คนที่สามเฉียวเหมยถาม ฉันจะช่วยคุณดูแลลานบ้านดูสิที่นี่วุ่นวายมากที่นี่ก็มีคนทุกประเภทฉันจะช่วยคุณดูแลของที่นี่เพื่อไม่ให้ถูกขโมยโจหัวกล่าว คุณป้าสะใภ้สามบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมีค่าเลยเฉียวเหมยกล่าว โจหัวชี้ไปที่เตียงและเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วยความโกรธเคืองและพูดว่าคุณเป็นแค่เด็กจากชนบทประหยัดไม่เป็นเหรอทุกสิ่งในบ้านนี้ต้องใช้เงินคุณเพิ่งแต่งงานได้ไม่กี่วันและคุณก็ดูถูกสิ่งเหล่านี้แล้ว ก่อนที่เฉียวเหมยจะโกรธจู่ๆเธอก็รู้สึกได้ถึงการบีบมือของเธอไว้แน่นเซี่ยเจ๋อโกรธมาก คุณป้าสะใภ้สามไม่จำเป็นต้องเสียเวลารออยู่ที่นี่สิ่งที่คุณต้องการไม่ได้อยู่ที่นี่แม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ของคุณเซี่ยเจ๋อมองไปที่โจหัวด้วยท่าทางที่ดุร้าย สิ่งที่เขาพูดทำให้โจหัวโกรธมากจนดวงตาของเธอแดงก่ำเธอเป็นลูกสะใภ้คนที่สามของตระกูลเซี่ย เธอได้แต่งงานในครอบครัวอย่างเป็นทางการเธอให้กำเนิดหลานชายสามคนให้กับตระกูลเซี่ย เหตุใดของที่สืบทอดในครอบครัวจึงไม่สามารถมอบให้กับลูกชายคนที่สามของครอบครัวได้แต่ถูกครอบครัวของลูกชายคนโตรับช่วงต่อทั้งหมดพวกเขายึดบ้านไปแล้วพวกเขาต้องเอาของทั้งหมดนี้ด้วยเหรอ คุณพูดให้ดังกว่านี้ด้วยสิพวกพ้องของเหอหนิงยังไม่จากไปคุณน่าจะบอกให้พวกเขาทุกคนรู้ด้วยนะว่ามีบางอย่างอยู่ใต้ดินอเมื่อถึงเวลาให้ตระกูลเหอมารื้อบ้านหลังนี้หากตระกูลเซี่ยเข้าไปพัวพันชีวิตของลุงสามก็จะยากขึ้นอีกและผมหวังว่าคุณจะมีความสุขในตอนนั้นเซี่ยเจ๋อกล่าว โจหัวดีใจมากมันดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆในลานนี้ อย่างไรก็ตามเหตุใดเรื่องนี้จึงเกี่ยวข้องกับตระกูลเหอเซี่ยเจ๋อทำอะไรเพื่อทำให้ตระกูลเหอขุ่นเคือง คุณทำอะไรที่ทำให้ตระกูลเหอขุ่นเคืองทำไมคุณถึงทำให้เขาขุ่นเคืองโดยไม่มีเหตุผลตระกูลเหอไม่ควรล้อเล่นด้วยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณนำเรื่องมาพัวพันกับลุงคนที่สามของคุณโจหัวบ่นขณะที่เธอมองจ้องที่เซี่ยเจ๋อ ตระกูลเหอเป็นคนที่เริ่มต้นปัญหาทั้งหมดแต่สมาชิกในตระกูลเซี่ยไม่ได้บอกผู้หญิงขอองค์พวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดนี้เป็นความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารผู้หญิงเหล่านี้อยู่บ้านทั้งวันและไม่ได้ทำงานหรือมีสังคมใดๆพวกเขาแค่อยู่บ้านอย่างเชื่อฟังจึงมีหลายอย่างที่พวกเขาไม่รู้ สวีหรานจะได้ยินเซี่ยเหมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเขาเป็นครั้งคราวอย่างไรก็ตามเธอยังมีสายสัมพันธ์บางอย่างในคณะศิลปะการทหารและอาจสามารถช่วยได้หลิวเฟินไม่สนใจเรื่องเหล่านี้เลยสิ่งที่เธอใส่ใจคือความปลอดภัยของเซี่ยเหยาและทั้งครอบครัวของเธอสบายดีหรือไม่เธอจะไม่ใส่ใจฟังสิ่งอื่นใดแม้ว่าจะมีคนต้องการบอกเธอก็ตาม สำหรับโจฮัวพวกเขาจงใจเก็บทุกอย่างไว้จากเธอโจฮัวถูกหลอกและเข้าใจผิดอย่างง่ายดายมากหากเธอรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวทั้งหมดนี้ในวันรุ่งขึ้นทุกคนบนท้องถนนจะรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตระกูลเซี่ยทันที บางครั้งเซี่ยจุนรู้สึกเสียใจที่ไม่เข้มงวดกับการแต่งงานของลูกชายมากนักครอบครัวเซี่ยอนุญาตให้ลูกๆของพวกเขาตกหลุมรักได้อย่างอิสระและแต่งงานกับใครก็ได้ที่พวกเขาชอบโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆอย่างไรก็ตามอิสรภาพนี้ได้กลายเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่สำหรับตระกูลเซี่ยแล้ว ช่อง Mask Fiction ตอนที่สามร้อยสามสิบแปดนึกเอาเองทั้งหมด ไปบ้านปู่กันเถอะเซี่ยเจ๋อจับเฉียวเหมยและพาเธอออกจากลานบ้านจากนั้นเขาก็มองย้อนกลับไปที่โจฮัวซึ่งยังอยู่ในลานบ้าน โจฮัวมองขึ้นไปบนหลังคาและเห็นเงาดำแวบผ่านมาดูเหมือนว่าสิ่งที่เซี่ยเจ๋อพูดจะเป็นเรื่องจริงหากมีคนแอบติดตามบ้านหลังนี้จริงๆเธอก็คงจะไม่พบสิ่งใดเลยอย่างแน่นอน ทำไมป้าสะใภ้สามยังไม่จากไปเธอมั่นใจมากว่าเธอเก่งกว่าผู้เชี่ยวชาญทุกคนหรือเปล่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนไม่สามารถหาอะไรได้เลยแต่ดูเหมือนเธอคิดว่าเธอทำได้เฉียวเหมยถามอย่างสงสัย เฉียวเหมยไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกหรือเยาะเย้ยโจฮัวเธออยากรู้เรื่องนี้จริงๆมันทำให้สถานการณ์ตลกขบขันมากยิ่งขึ้นแม้ว่าเฉียวเหมยจะพูดเบามากแต่ทุกคนรอบข้างก็ได้ยินเธอ ป้าสะใภ้สามคุณเรียนรู้เกี่ยวกับโบราณคดีเมื่อไหร่คุณถึงมีทักษะเช่นนี้เซี่ยเหอถามพร้อมกับหัวเราะ เซี่ยฟางดูเซี่ยเหอจากด้านข้างอย่าดูถูกป้าสะใภ้สามของคุณสิป้าสะใภ้สามของคุณเป็นมืออาชีพมากกว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นมาก เซี่ยฟางไม่ค่อยพูดตลกและไม่เต็มใจที่จะทำให้คนอื่นถูกล้อเลียนสิ่งที่เธอพูดต้องเป็นเรื่องจริงแล้วความเชี่ยวชาญของป้าสะใภ้สามคืออะไรกันแน่ เฉียวเหมยเบิกตากว้างและมองไปที่เซี่ยเจ๋อจากนั้นจึงมองไปที่โจฮัวที่อยู่ด้านหลังเขาด้วยสายตาที่เหลือเชื่อ นั่นหมายความว่าอย่างไรเซี่ยเหอถามด้วยความรู้สึกสับสน เมื่อมองดูการแสดงออกของเฉียวเหมยเซี่ยเจ๋อก็หัวเราะและพูดว่าปู่ของป้าสะใภ้สามเป็นโจรปล้นสุสานที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นว่ากันว่าพ่อของป้าสะใภ้สามก็รู้วิธีทำเช่นนั้นเช่นกัน ส่วนป้าสะใภ้สามผมก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นเหมือนกัน ฉันจะมีทักษะแบบนั้นได้ยังไงในครอบครัวของเราทักษะต่างๆจะถูกส่งต่อไปยังผู้ชายเท่านั้นไม่ใช่ผู้หญิงเมื่อถึงรุ่นของฉันทักษะที่น่ากลัวเหล่านี้ก็หายไปไม่มีใครรู้ว่าต้องทำอย่างไรโจฮัวอธิบายอย่างรวดเร็ว โจฮัวกำลังพูดความจริงแต่ก็มีบางอย่างที่เธอไม่ได้พูดเช่นกัน เธอเฝ้าดูพ่อและปู่ของเธอทำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลานานและได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นเล็กน้อยเธอไม่เชี่ยวชาญด้านนี้แต่เธอก็มีความรู้เพียงพอที่จะผ่านไปได้ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าภาคภูมิใจหลังจากที่เธอออกจากหมู่บ้านแล้วเธอก็ไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเธอแต่งงานกับตระกูลเซี่ยเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่ลูกๆของเธอเองก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้และเธอก็ไม่คิดว่าเซี่ยเจ๋อจะรู้เรื่องนี้ โอ้ไม่น่าแปลกใจเลยป้าสะใภ้คนที่สามมีความสามารถมากเฉียวเหมยมองไปที่โจฮัวแล้วถามอย่างตื่นเต้นว่าถ้าอย่างนั้นคุณป้าสะใภ้สามคุณเห็นอะไรไหมพูดตรงๆเลยเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้พื้นดินหรือเปล่าถ้ามีช่วยเดาตำแหน่งโดยประมาณได้ไหม เฉียวเหมยถามโจฮัวด้วยเสียงต่ำด้วยสีหน้าจริงจังและจริงใจโจฮัวคิดว่าเธอดูไม่เหมือนเธอกำลังโกหกเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลยจริงๆจากการแสดงออกของเซี่ยเหมาในวันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ว่ามีอะไรฝังอยู่ที่บ้านหรือไม่การแสดงออกของเฉียวเหมยดูสมจริงแต่เซี่ยเจ๋อไม่ได้บอกว่ามีบางอย่างที่จะพบใช่หรือไม่ เราแค่คาดเดาท้ายที่สุดแล้วครอบครัวเหอก็จับตาดูเราอยู่และผมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนเซี่ยเจ๋อเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าเด็กสาวต้องการทำอะไร ดังนั้นเขาจึงร่วมมือกับเฉียวเหมยในขณะที่เธอมองโจฮัวด้วยท่าทางที่ลำบากใจ โจหัวเชื่อสิ่งที่เซี่ยเจ๋อพูดและกระซิบว่าฉันคิดว่ามีสถานที่น่าสงสัยสามแห่งได้แก่ใต้ต้นบ๊วยบ่อน้ำร้างและมุมกำแพงด้านตะวันไอชิกติชัยยังไงซะยังไม่มีอะไรถูกขุดออกมาจากสถานที่ทั้งสามแห่งนี้สถานที่อื่นๆดูไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับฉันดังนั้นคงไม่มีสถานที่อื่นที่เป็นไปได้นอกจากสามแห่งนี้หากเราต้องการค้นหาสิ่งใดเราต้องขุดให้ลึกลงไป เซี่ยเจ๋อและเฉียวเหมยมองหน้ากันเฉียวเหมยยิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นซ่อนอยู่ที่ไหนโจหัวพูดถูกทั้งสามแห่ง ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ควรดูถูกคนอื่นทุกคนต่างก็มีด้านที่มีความสามารถสำหรับพวกเขา คุณแค่คิดบ้าๆไปเองตอนที่ฉันเกิดมาครอบครัวของฉันมีเงินแค่พอเลี้ยงชีพได้เท่านั้นต่อมาเมื่อฉันอยู่ในวัยที่ฉันจำความได้ครอบครัวของฉันก็ไม่มีเงินซื้ออาหารอีกต่อไปตอนนั้นพอมีเงินลุงก็จะมายืมหมดเลยไม่ว่าครอบครัวของเราจะมีเงินมากแค่ไหนมันก็ไม่เพียงพอที่จะมอบให้ลุงของฉันเซี่ยฟางกล่าวพร้อมกับถอนหายใจ ลุงของเธอชอบเล่นการพนันย้อนกลับไปถ้าพวกเขาไม่ให้เงินลุงเจ้าหนี้ของเขาก็จะมาเคาะประตูบ้านของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงขายของหลายอย่างในบ้านเพื่อชำระหนี้ให้ลุงของเธอ ต่อมาลุงของฉันก็เสียบ้านไปจากการเดิมพันด้วยความโมโหป้าสะใภ้จึงกลับไปหาครอบครัวพร้อมลูกๆในที่สุดลุงของฉันก็ล้มป่วยและเสียชีวิตในเวลานั้นแม่ของฉันเป็นคนจ่ายค่าโลงศพที่เขาฝังไว้เซี่ยฟางกล่าวต่อ แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mask Fiction ตอนที่สามร้อยสามสิบเก้าแหลกเป็นชิ้นๆจริงๆแล้วเซี่ยฟางก็ชอบลุงคนนั้นของเธอมาก นอกจากนิสัยการเล่นการพนันแล้วลุงของเธอยังเป็นคนที่รอบรู้และหลงไหลทุกครั้งที่เขามาที่บ้านเขาจะนำของขวัญและอาหารดีๆมาให้เซี่ยฟาง โดยปกติแล้วอูหมินจะยุ่งอยู่กับงานบ้านและเซี่ยจุนก็อยู่ในกองทัพตลอดทั้งปี ดังนั้นมีเพียงลุงของเธอเท่านั้นที่คอยอยู่เป็นเพื่อนเธอเขาจะพาเธอไปงานวัดและแม้กระทั่งให้เธอนั่งบนไหล่ของเขา ต่อมาเธอไม่รู้ว่าใครพาลุงของเธอหลงทางและนำการพนันมาให้เขาตั้งแต่นั้นมาเขาก็ทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าเขาสนใจแค่เรื่องเงินและไม่สนใจญาติอีกต่อไป แน่นอนโจหัวไม่เชื่อเรื่องนี้และเธอรู้สึกว่าจะต้องมีของมีค่าเหลืออยู่หนึ่งหรือสองชิ้นอย่างแน่นอนเธอไม่เชื่อในเรื่องของลุงฟุ่มเฟือย เสี่ยวเจ๋อหากมีอะไรบางอย่างจริงๆคุณจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ทุกคนควรมีส่วนแบ่งโจหัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเจ๋อหันหน้าหนีและไม่สนใจสิ่งที่โจหัวพูด ในตอนแรกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองเขาจะรอให้เรื่องคลี่คลายก่อนที่จะมอบทุกอย่างให้กับปู่ของเขาและให้ปู่เป็นคนแจกจ่ายอย่างไรก็ตามจากรูปลักษณ์ตอนนี้ไม่มีประโยชน์อย่างแน่นอนที่จะมอบมันให้กับคนอย่างป้าสะใภ้สามมันจะทำให้ลุงสามตายเร็วขึ้นและยังเกี่ยวข้องกับตระกูลเซี่ยด้วย สิ่งเหล่านี้ต้องรอ ครอบครัวเหอก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีเช่นกัน ข่าวดังกล่าวไปถึงครอบครัวเหออย่างรวดเร็วและเหอหนิงก็โกรธมากจนไม่สามารถแม้แต่จะกินข้าวกลางวันได้ด้วยซ้ำไอ้ขยะเอ้ยจะไม่มีอะไรอยู่ใต้พื้นดินของบ้านตระกูลเซี่ยได้ยังไงวะเหอหนิงคว้าแจกันแล้วเขวี้ยงมันลงพื้น คนรับใช้ของเขาตกใจมากจนไม่กล้าส่งเสียง นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเหอหนิงกล่าวและชี้ไปที่คนรับใช้ของเขา พวกเขาทำตามหลักพื้นฐานแล้วโดยขุดลึกลงไป สี่ถึงห้า เมตรที่บ้านของตระกูลเซี่ยพวกเขายังตรวจสอบสถานที่ทั้งหมดที่เราสงสัยอย่างระมัดระวังรวมถึงจุดที่เหลือทั้งหมดด้วยแต่มีเวลาไม่เพียงพอจึงไม่สามารถตรวจสอบอย่างรอบคอบได้คราวหน้าเราจะไปอีกผู้รับใช้กล่าว หลังจากได้ยินสิ่งนี้เหอหนิงก็นั่งบนโซฟาอย่างอ่อนแรงแล้วพูดว่าคราวหน้าอะไรครอบครัวเซี่ยจะยอมให้คุณมีครั้งต่อไปเหรอไอ้ขยะเอ้ยลืมไปเลยเรื่องนี้จบพอแค่นี้แผนแบบนี้ใช้กับตระกูลเซี่ยไม่ได้อีกแล้ว ครอบครัวเซี่ยยังไม่ทราบตัวตนของเฉียวเหมยมันจึงถึงเวลามอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้พวกเขา ไปที่ตระกูลเหลียงแล้วบอกตัวตนของเฉียวเหมยให้พวกเขาฟังพวกเขาจะเข้าใจและขอบคุณฉันเมื่อถึงเวลาเหอหนิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ครับคนรับใช้ออกไปหาตระกูลเหลียง ตอนนี้ตระกูลเหลียงถึงทางตันแล้วหากตระกูลเซี่ยพบว่าเฉียวเหมยเกี่ยวข้องกับพวกเขาตระกูลเซี่ยคงจะรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ หลังจากที่ครอบครัวโฉอยู่ในเกสต์เฮาส์ตลอดทั้งวันนายท่านผู้เฒ่าโฉก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไปทันทีที่ฝนหยุดเขาก็นำครอบครัวโฉทั้งหมดกลับไปที่ซากปรักหักพังพวกเขาตกใจเมื่อเห็นว่ามีคนขุดเข้าไปในแปลงที่ดินอย่างชัดเจน สมาชิกในครอบครัวโฉทุกคนรีบเข้าไปในซากปรักหักพังเพื่อค้นหาสิ่งของของตัวเอง นายท่านโฉเป็นคนระมัดระวังและโชคดีที่สุดเขาพบกล่องอันล้ำค่าของเขาอย่างรวดเร็วแต่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเปิดมันออกและโยนทิ้งไปโดยไม่ตั้งใจ นายท่านโฉเปิดมันอย่างระมัดระวังและหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ของข้างในแหลกเป็นชิ้นๆแล้วและไม่เหลืออะไรเลยหลังจากฝนตกหนักงานอัศรวิจิตรและภาพวาดส่วนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ที่บ้านก็ถูกทำลายไปด้วย โอ้สวรรค์ทำไมท่านถึงทำกับฉันแบบนี้ นายท่านฉกอดกล่องไม้มะฮอกกานีของเขาและนั่งลงบนพื้นร้องไห้อย่างขมขื่น คนรอบข้างเขาก็สะอื้นเป็นครั้งคราวผู้คนที่สัญจรไปมาล้วนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลโฉแต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูแม้ว่าสมาชิกในครอบครัวโฉจะน่าสงสารแต่พวกเขาก็เป็นคนที่น่าเกลียดชังเช่นกัน หลังจากร้องไห้อยู่นานก็ยังไม่พบสิ่งที่มีประโยชน์ผู้หญิงในตระกูลโฉทุกคนกลับไปที่เกสต์เฮาส์ไม่มีประโยชน์ที่จะปกป้องสิ่งต่างๆในซากปรักหักพังเนื่องจากตอนนี้พวกมันถูกบดขยี้และไร้ประโยชน์แล้ว ผู้ชายในตระกูลโฉต่างออกไปคิดหาวิธีหาที่อยู่พวกเขาไม่สามารถอยู่ในเกสต์เฮาส์ต่อไปได้เนื่องจากไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาระยะยาว ก่อนออกเดินทางชายชราได้ตรวจดูบ้านของตระกูลเซี่ยครอบครัวเซี่ยก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปเช่นกันมันถูกขุดไปรอบๆมากพอๆกับด้านข้างของพวกเขาและดูเหมือนว่ามันจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ แต่ทำไมถึงไม่มีอะไรถูกขุดขึ้นมาล่ะไม่มีอะไรจริงๆหรือพวกเขาขุดลึกไม่พอที่จะไปถึงของเหล่านั้น ช่อง Mask Fiction ตอนที่สามร้อยสี่สิบที่นี่ไม่ถือเป็นบ้านของฉัน ระหว่างทางชายชราก็จำได้ทันทีว่าอูมินมีพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่ว่าเป็นคนติดการพนันอาจเป็นไปได้ว่าเขาได้ถลุงทรัพย์สินของครอบครัวทั้งหมดไปอย่างสุรุ่ยสุร่าย ดูเหมือนว่าตระกูลเซี่ยจะเหลือไม่มากจริงๆชายชราจากไปอย่างไม่เต็มใจ เฉียวเหมยเดิมต้องการอยู่กับปู่ของเซี่ยเจ๋อแต่แล้วเธอก็รู้สึกว่าไม่สะดวกสำหรับพวกเขาที่จะอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันบ้านหลังนี้ค่อนข้างไกลจากโรงพยาบาล ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจในนาทีสุดท้ายที่จะไปบ้านที่เป็นของพ่อแม่ของเซี่ยเจ๋อ ทันทีที่เขาไปถึงประตูเซี่ยเจ๋อก็รู้สึกกังวลก่อนหน้านี้พวกเขาไปแค่บ้านปู่ของเขาเท่านั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพาเฉียวเหมยกลับไปที่บ้านพ่อแม่อย่างเป็นทางการ บ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่นักเซี่ยเหมาใช้เวลาส่วนใหญ่ในกองทัพและแทบไม่ได้กลับบ้านสวีหรานมักจะอยู่ในบ้านที่อยู่ใกล้กับคณะศิลปะการทหารและกลับมาที่บ้านหลังนี้เมื่อเซี่ยเหมากลับมาเท่านั้น เธอได้รับการจัดสรรบ้านโดยหน่วยงานที่ทำงานของเธอเมื่อตอนที่เธอยังเด็กมันเล็กมากแต่ก็ดีพอสำหรับการพักระยะสั้น เซี่ยเจ๋อถูกเลี้ยงดูมาในบ้านของคุณย่าเมื่อตอนที่เขายังเด็กเมื่อเขาโตขึ้นและไปโรงเรียนเขาอาศัยอยู่กับเซี่ยฟางและไม่ค่อยได้มาที่บ้านนี้ในสายตาของเขาที่นี่ไม่ถือเป็นบ้านของเขาเขาถือว่าบ้านของคุณย่าเป็นบ้านของเขา ไม่กี่วันมานี้พวกเรายุ่งมากและมันไม่มีโอกาสให้ผมพาคุณมาดูที่นี่เซี่ยเจ๋ออธิบายขณะที่เขามองไปที่เฉียวเหมย เฉียวเหมยรู้ว่าเซี่ยเจ๋อไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้มากนักเนื่องจากเขาไปผิดช่วงตึกเมื่อเขาเข้าไปในลานบ้านเมื่อสักครู่นี้ในท้ายที่สุดเป็นโจหัวที่ชี้ทางให้พวกเขา ก่อนที่เฉียวเหมยจะได้พูดโจฮัวก็พูดว่าคุณยุ่งมากเหรอพวกคุณยุ่งอะไรขนาดนั้น ดูเหมือนว่าโจฮัวยังคงปฏิเสธที่จะยอมแพ้ในเรื่องที่ว่ามีบางอย่างอยู่ใต้ดิน ไม่มีอะไรมาก ป้าสะใภ้สามอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเซี่ยเจ๋อถาม โจหัวกล่าวว่าแน่นอน เซี่ยเจ๋ออยู่ในกองทัพมาโดยตลอดและไม่รู้เรื่องที่บ้านมากนักโดยปกติแล้วเมื่อเซี่ยเหยาและเซี่ยวงกลับมาบ้านพวกเขาจะพาครอบครัวมาอยู่กับเซี่ยจุนอย่างไรก็ตามเมื่อมีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่กลับมาพวกเขาก็จะอยู่ที่บ้านของเซี่ยเหมา มันสะดวกที่จะไปที่ไหนก็ได้จากที่นี่และอาคารก็ไม่ค่อยมีผู้คนไปมาหาสู่กันนักหลิวเฟินและโจฮัวจึงมาอยู่ที่นี่ สวีรานและหลิวเฟินกำลังคุยกันอยู่ในบ้านและต้องตกใจเมื่อเห็นผู้คนเข้ามาพร้อมกระเป๋าของพวกเขาทั้งหมดหลังจากนั้นสวีรานก็ตระหนักว่าเธอควรถามเซี่ยเจ๋อว่าเขาต้องการกลับมาพร้อมกับพวกเขาหรือไม่ เธอไม่ได้ตั้งใจทำมันเพราะไม่คิดว่านี่คือบ้านของเซี่ยเจ๋อด้วยเซี่ยเจ๋อก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เช่นกัน หลิวเฟินรีบหยิบของของเซี่ยเจ๋อและพาพวกเขาขึ้นไปชั้นบนที่ห้องนอนของเขาหลิวเฟินมาที่บ้านหลังนี้บ่อยครั้งเธอจึงรู้ผังบ้านเหมือนหลังมือของเธอ ห้องนอนของเซี่ยเจ๋อมีพื้นที่เพียงประมาณยี่สิบตารางเมตรตกแต่งอย่างเรียบง่ายมากมีเพียงตู้หนังสือโต๊ะและเตียงเดี่ยว เฉียวเหมยมองดูเตียงเดี่ยวแขวแคบแล้วขมวดคิ้วทั้งสองคนจะนอนบนเตียงเล็กๆแบบนี้ได้ยังไงในตอนกลางคืนโชคดีที่เธอลดน้ำหนักแล้วและดูไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่อย่างนั้นเตียงนี้พังแน่นอน เซี่ยเจ๋อซึ่งอยู่ด้านหลังเฉียวเหมยพอใจกับขนาดของเตียงเดี่ยวนี้มากด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถใกล้ชิดกับเฉียวเหมยมากยิ่งขึ้น เฉียวเหมยวางสัมภาระลงและเริ่มแกะของออกไม่นานหลังจากนั้นเธอก็หยิบสิ่งของที่จำเป็นออกจากกระเป๋าเดินทางและวางไว้ข้างๆเธอเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและผ้าห่มจากนั้นก็เตรียมลงไปชั้นล่างทำอาหาร หลิวเฟินดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆด้วยสายตาที่เห็นด้วยนี่ดีกว่าสิ่งที่ต่านจริงสามารถทำได้เมื่อตอนที่เธอมาครั้งแรกมากในตอนนั้นต่านจริงไม่สามารถเปลี่ยนผ้าปูที่นอนได้อย่างเหมาะสมและไม่สามารถสอนได้ หลิวเฟินพอใจมากกับความขยันของเฉียวเหมยแต่เธอไม่เข้าใจสิ่งที่เซี่ยเจ๋อกำลังทำโดยตามหลังเฉียวเหมยตลอดเวลาผู้ชายเข้าครัวได้ยังไง เสี่ยวเจ๋อเรื่องใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นที่บ้านคุณไม่ไปดูบ้านปู่ของคุณเหรอภรรยาของคุณจะสบายดีเมื่ออยู่กับเราที่นี่ไปทำสิ่งที่คุณต้องทำหลิวเฟินตะโกนใส่เซี่ยเจ๋อ เซี่ยเจ๋อเอื้อมมือออกไปหยิบมีดทำครัวจากมือของเฉียวเหมยเขาหั่นมันฝรั่งอย่างงุ่มง่ามและพูดว่าพ่อของผมบอกปู่แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมตอนนี้คือการอยู่ข้างๆเฉียวเหมย เฉียวเหมยตั้งครรภ์แต่เป้าหมายสูงสุดของเหอหนิงคือการทำให้เซี่ยเจ๋อเป็นสมาชิกของตระกูลเหอเหอหนิงจะไม่ทำร้ายใครจากตระกูลเซี่ย ดังนั้นเขาจะมุ่งเป้าไปที่เฉียวเหมยเท่านั้น เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ